สวัสดีครับ อยู่กับร้านชานนท์การช่างนะฮะ วันนี้ก็จะส่งงาน NSR ร้อยห้าสิบ กับ Serpico นะฮะสองคัน ก็สองคันนี้ส่งไปสงขลานะฮะ ลูกค้าปิดยอด ที่คันละ ห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ มาดูว่าได้อะไรกันไปบ้าง NSR คันนี้ก็จะได้เป็น NSR ร้อยห้าสิบ SP นะฮะ รหัส SP แท้ ราคาจะแพงหน่อย ก็จะได้ รถเดิมๆไปนะฮะ เอางี้ได้ รถเดิมๆ นี่ ปลายท่อก็ท่อเดิมนะฮะ สองห้าสี่สาม ชุดสีเป็นชุดสี แท้ทำสีใหม่ สองเค นะฮะ โอเค มาฟังเสียงเครื่องกัน คันนี้เครื่องก็ฟิตให้ใหม่ แน่นอน ติดตั้งระบบสตาร์ทมือให้ด้วย โอ้ย โอ้ย ห่างหายไปอาทิตย์หนึ่ง แขนไม่มีแรงแล้ว เอาเครื่องเงียบๆไปนะ เอาไป run-in เอง ชุดล้อจานก็จะเดิมๆ อืม นี่ ถือว่าเงียบจริงๆคันนี้ อืม อ่า โอเค พาดูรอบคันนะฮะ กระจกตัวนี้เป็นกระจกย่อนะฮะ ใส่ไว้กันตำรวจ ใส่ไว้ต่อทะเบียน แต่ใช้งานจริงไม่ค่อย work หรอก เออติดให้ไป อ่ามาดูฝั่งนี้ นี่ถ่ายช่วงกลางคืนนะ แสงสปอตไลท์มันจะแปลกๆหน่อย เดี๋ยวเข้าคลิปไปทำฟิลเตอร์อีกทีนึง ไม่รู้จะออกมายังไง นี่ฝั่งนี้ก็ เดิมๆนะฮะ รถเดิมๆ ก็ฟันดังโซ่อะไรก็ซ่อมให้ใหม่ สเตอร์โซ่สเตอร์ใหม่ โอ้เย ยางพักเท้าอะไรก็ไม่หมด อืม โอเค เราจบ Honda กันแค่นี้ ระบบวาล์วทำงานปกตินะฮะ สามารถขับใช้งานได้เลย มาดู Serpico คันนี้ก็ห้าหมื่นเก้าพันนะฮะ เหมือนมันจะหล่อกว่า N ไหม นี่ นะ มันหล่อคนละแบบอะไม่เอา เดี๋ยวบอกว่าหล่อหล่อกว่าแล้วมี เอฟ ซี มากระทืบผมอีก <laughs> เอาแน่นอนคันนี้ Serpico ติดตั้งระบบสตาร์ทมือนะ <laughs> สตาร์ทง่ายกว่า N อีก ตัวนี้ก็จะได้ท่อ พี ดี เค ไปนะฮะ แต่ว่าเป็นพายท่อสูตรธรรมดา อ่ะ พลาดแล้วผม จอดเอาปลายท่อหันหาหันหันหา NSR แล้วงั้น ตัวนี้เป็นคาบูเหลี่ยมนะ อืม ก็ ลื่นๆเลย โอ้มันบิดสะใจกว่า N เยอะเสียง อืม อืมปิดเครื่องนะ นี่ ก็จะได้เดิมๆเหมือนกัน อ่า นี่ ไฟหน้าใสๆชิวหน้าแววๆ ชุดสีแท้ทำสี สองเค นะฮะ คำว่าชุดสีเทียมไม่มีนะฮะสำหรับที่นี่ Serpico เพราะว่าอะไรเยอะ เก็บไว้เป็นภูเขาเลยครับพวก fairing เนี่ย เก็บมาเป็นสิบปีแล้ว นี่ ส่วนล้อหน้าคันนี้ก็จะได้ล้อหน้าหลังของ แซด เอ็กซ์ ไปนะฮะซึ่งหายากกว่าตัว SE ถามว่ามันต่างกันยังไง ถ้าล้างรถล้อ แซด เอ็กซ์ อ่ะ จะมีน้ำนะน้ำมันจะขัง ล้อ แซด เอ็กซ์ น้ำจะขังนะน่าน่ารำคาญเนี่ยนิดนึง อืม นี่อีกด้านก็ เดิมๆเลยฮะ พยายามเน้นเอกลักษณ์เดิมสีเดิมนะฮะตัวนี้ก็เป็น SE เก้า เก้าเท่าไหร่ไม่รู้น่าจะเก้าแปดฮะเพราะไม่มีลายคาร์บอน อืม โอเคแวะมาแดดนิดนึง คันนี้ก็สั่งทำพิเศษนะฮะ โปรอาร์มหัวกลับ รถออกจะดูสูงๆหน่อยนะฮะเพราะเจ้าของรถสูงประมาณร้อยแปดนะฮะ เดี๋ยวมาหาว่าเออผมทำรถทรงไม่ได้ คือเขาเขาสูงนะฮะ จะให้รถให้เตี้ยกว่านี้ก็ได้ โอเค นี่ ไป เดี๋ยววันจันทร์น่าจะส่งรถแล้ว ปลายทางสงขลารอรับได้เลยฮะตอนนี้จัดการเรื่องทะเบียน เรียบร้อยแล้ว โอเค สามคันนี้ไม่ขายฮะ จอดโชว์ไว้ ฝากจอดนะฮะสามคันนี้เออคันเหลืองก็มี service ซ่อมนิดหน่อย โอเคงั้นคลิปนี้ ลานไปแค่นี้ครับ เพราะว่า N ก็เคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว แล้ววันนี้ก็ Serpico ส่ง จบงาน อาจจะมีคลิปซ่อมนะฮะ ถ้าคลิปนี้ออกมาไม่ดี ผมอาจจะรีวิวเจ้า Serpico นี้แยกอีกคลิปหนึ่ง จะได้ไม่เสียสมาธิกับ NSR แล้วก็ เจ้าพวกนี้ นี่สองห้าศูนย์นะเนี่ย อืมโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ